สมคิดพุ่มพวงฆาตกรในคราบคนรัก ฆาตกรรม 6 ศพที่คนไทยขนานนามว่าคิดเดอะริปเปอร์ ปี 2548 ประเทศไทย สั่นสะเทือน ด้วยข่าวฆาตกรรมหญิงสาว 5 รายติดกัน ภายในเวลาเพียงไม่กี่เดือน พวกเธอมีบางอย่างเหมือนกัน ทำงานนวดแผนโบราณ หรือเป็นหมอนวดแผนไทย และทั้งหมดเสียชีวิตอย่างโหดเหี้ยมในห้องพักของตัวเอง ฆาตกรไม่ทิ้งร่องรอยใดๆ ใช้ชื่อปลอมหลอกเหยื่อว่าเป็นนักธุรกิจ เป็นคนมีฐานะ และที่น่าขนลุกที่สุด คือเขามักวางตัวเป็น แฟน ของเหยื่อทุกคน ตำรวจใช้เวลานานนับเดือนจนในที่สุด พบตัวชายคนหนึ่ง ชื่อจริงคือ สมคิดพุ่มพวง เขาสารภาพอย่างหน้าตาเฉยว่า เป็นคนลงมือฆ่าทุกคนเขา แค้น ผู้หญิงพวกนี้และคิดว่า ถ้าจะมีความรักมันก็ต้องเป็นแบบที่เขาคุมได้ เขาถูกศาลพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต แต่ผ่านไปไม่ถึง 14 ปี เขาได้รับการลดโทษ และถูกปล่อยตัวในปี 2562 ด้วยเหตุผลว่ามีความประพฤติดี คนทั้งประเทศยังจำชื่อเขาได้ไม่ทันลืม และเพียง 6 เดือนหลังจากออกจากคุก สมคิดฆ่าคนอีกครั้ง เหยื่อรายที่ 6 คือหญิงสาวในขอนแก่น อายุ 51 ปี พบเป็นศพในบ้านตัวเองคอ มีรอยถูกบีบ ตายมาแล้ว หลายวันเพื่อนบ้านจำหน้าแฟนใหม่ของเธอได้ ใช่ เขาคือ สมคิดพุ่มพวง การจับกุมครั้งที่สองสะเทือนสังคม ยิ่งกว่าเดิม เขานั่งยิ้มในรถตำรวจ ยกมือไหว้ขอโทษครอบครัวผู้ตาย แล้วพูดว่า ผมขอโทษครับ ผมห้ามตัวเองไม่ได้ วันนี้สมคิดกลับเข้าสู่เรือนจำในคดีฆาตกรรมซ้ำหลายคนถามว่า เขาเคยเปลี่ยนจริงไหม หรือจริงๆ แล้ว ปีศาจแค่รอเวลาหลุดออกมา